สวัสดีค่ะ FC สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ทุกผู้ทุกคนเนาะ วันนี้เราก็จะมาตามต่อเนาะสำหรับตำลาวลุงส่งเด้อพี่น้องตำลาวลุงส่ง วันพุธ ที่ 6 สิงหาคม 2568 เนาะคุณพ่อคุณแม่ทาง YouTube แอดก็เพิ่งได้มาลงวันนี้แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เราก็จะมาตามกันต่อเลยนะคะพี่น้อง FC บัดนี้ก็จะลงให้แบบรัวๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ ลงให้แบบรัวๆกันเลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือจะเป็นทางเพจคองพาโชคเนาะทางช่อง YouTube ก็จะเป็นช่องดูแล้วรวย88นะคะพี่น้อง FC ค่ะดูแล้วรวย88เนาะ กับเพจนะคะ คองพาโชคเพราะว่าแอดลง2ช่องทางนะคะก็เข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ขอขอบคุณลุงส่งนะคะที่ได้แบ่งปันแนวทางมาฝากทาง FC นะคะบอกว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือจะเป็นทางเพจ นะคะ ก็ขอขอบคุณลุงส่งขอให้ลุงส่งมีสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆตลอดไปเนาะ ค่ะสำหรับตำราววันพุธที่ 6นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์นะคะที่อาจจะลงให้บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือจะเป็นทางลาวพัฒนานะคะพี่น้องก็รอติดตามรับชมกันได้นะคะ สำหรับลุงส่งเนาะมาดูกันเลยบ่ต้องเบาหลายนะคะคุณพ่อคุณแม่ ค่ะบ่ต้องเบาหลายกันเนาะ ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนคัก วันนี้วันจะเป็นของวันพุธเนาะ วันพุธที่ 6นะคะสิงหาคมเนาะ สิงหาคม68นะคะ FC นะคะสิงหาคม68เป็นจังไดฝนตกบ่พี่น้อง สำหรับ ก็จะเป็นตำลาวเนาะตำลาวลุงส่ง ตำลาวลุงส่งระวังไว้นะคะพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ เลขวิ่งนะคะอาจจะมาคู่กันก็ได้เนาะ นะคะมาได้หลายๆทางล่ะคุณพ่อคุณแม่คะ ฮ้อนพี่น้อง ค่ะก็ทำคลิปอยู่บ้านเหมือนเดิมมาหลายค่ะพี่น้องหลายอาจารย์หลายเซียนค่ะแอดต้องรีบทำคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกัน นะคะ บนล่างเนาะบนล่างวิ่ง ค่ะเพราะว่า2ตัว3ตัวนะคะพี่น้อง ลุงส่งให้มานะคะ ลุงส่งให้วิ่ง4กับ7เด้อแล้วก็รอตัวเน้นนะคะสำหรับ แนวทางลุงส่งนะคะ จับคู่ให้นะคะจับคู่ให้4ชุดนะคะพี่น้องตัวกัน2 3ตัว2นะคะ จับคู่ให้4ชุดเด้อพี่น้อง วันพุธนี้เนาะค่ะอย่าพลาดอย่าเพลอกัน สำหรับแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากตอนทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับตัวกันนะคะกันเนาะ ตัวกัน2ชุดนะคะคุณพ่อคุณแม่ และ3ตัว3ตัว2ชุดนะคะ3ตัวเนาะ3ตัว2ชุดนะคะพี่น้องงามบ่ค่ะ3ตัว2ชุด ห่อนเอาเหมือนฝนจะตกเลย ห่อนเอาคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ แต่แอดฉีดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณ พ่อคุณแม่ สำหรับลาวพัฒนาลุงส่งเนาะวันพุธนะคะวันพุธที่6วันพุธที่6สิงหาคมนะคะ68ตำราวลุงส่งบนล่างวิ่ง4กับ7 4กับ7ลุงส่งจะเน้นให้เนาะ ลุงส่งจะเน้นให้ที่4นะคะ7จะเป็นตัวรองนะคะสำหรับจับคู่ให้4ชุดตัวกัน2 3ตัว2ชุดนะคะ สำหรับจับคู่ให้ก็มี6 4 7 9 1 4 7 2ตัวกัน5 4 7 4สำหรับ3ตัวเนาะก็จะมี4 6 4นะคะ4 6 4 5 7 9นะคะ FC เอามาดูตัวเน้นกันเลยนะคะว่าลุงส่งจะเน้นให้ตัวไหนสำหรับ6 4 7 9 1 4 7 2นะคะลุงส่งจะเน้นให้ที่64และ79เด้อพี่น้องหรือจะชอบที่14หรือ72อย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับแนวทางลุงส่งนะคะพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แต่แอด ระบายสีให้สวยๆนะคะแต่งตัวให้สวยๆปังๆกันนะคะสำหรับ วันพุธนี้นะคะพี่น้อง อย่าพลาดกันเนาะ สำหรับแนวทางลุงส่งนะคะพี่น้อง ตัวเน้นก็จะเป็น 6479 นะคะ สำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะก็จะเน้นที่4เนาะค่ะแต่ว่าระวังไว้ว่า4กับ7อาจจะกอดคอกันมาก็ได้เด้อพี่น้องค่ะลองเอาไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงดีๆนะคะแนวทาง ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ค่ะหรือจะแคปไว้เปรียบเทียบเบิงหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ก็ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ค่ะเปรียบเทียบไว้ หลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เนาะ พี่น้องFC ท่านใดที่ยังไม่เข้ามานะคะก็กดติดตามไว้เนาะค่ะกดติดตามไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดแนวทางเด็ดๆดีๆจากทาง ช่อง YouTube ดูแล้วรวย88นะคะพี่น้องได้มาฝากตอนได้มาแล้วนะคะเอาแนวทางมาฝากตอนทาง FC ทางช่อง YouTube นะคะหรือจะเป็นทางเพจคลองพาโชคนะคะก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้นะคะทั้ง2แนวทางกันเลยเนาะ สำหรับแนวทางก็ทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนานะคะพี่น้องค่ะ หลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ค่ะที่แอดต้องเอามาฝากทาง FC โอ้ยฮ้อนเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ฮ้อนค่ะฝนตกบ่ทางบ้านฝนตกบ่พี่น้องก็เว้าคุยกันไปจังซี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะถามไปจังใดเนาะ สำหรับแนวทางนะคะเอาแคปไว้เลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่แคปไว้เลย ค่ะสำหรับท้ายนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะคะเฮาตำลาวเฮาก็มาตำแซ่บๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ สองทุ่มครึ่งวันพุธที่6สิงหาคม68เนี่ยตำแซ่บๆกันเลยนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ